ที่เมืองปัญจาลนครเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับภาพนี้นะครับมหัศจรรย์มากเลยเป็นภาพจำลองของกรุงศรีอยุธยาครับท่านผู้ชมเห็นกำแพงเมืองไหมครับที่อยู่เหนือกรอบรูปกำแพงเมืองแล้วก็เว้าเป็นช่องกรอบสี่เหลี่ยมข้างล่างเป็นคลองแล้วก็จะมีเรือเอี้ยมจุนกำลังจะลอดเข้าไป ช่องนี้นะครับที่กรุงศรีอยุธยามีเราเรียกว่าคลองข้าวเปลือกที่คลองข้าวเปลือกเนี่ยนะครับเป็นคลองที่เจาะเชื่อมเข้ามาสู่กรุงศรีอยุธยาและตรงประตูที่ครอบคลองนี้ก็เรียกว่าคลองประตูคลองข้าวเปลือก ประตูคลองข้าวเปลือกนี่ก็คือข้าวเปลือกที่ เก็บเกี่ยวได้จากพื้นที่เนี่ยนะครับโดยรอบอยุธยาไม่ว่าจะเป็นชัยนงชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองอะไรต่างๆก็ต้องใส่เรือเอี้ยมจุนล่องเข้ามาสู่คลองประตูข้าวเปลือกเพื่อจะไปเก็บไว้ในยุ้งฉางหลวง ในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยเชื่อว่าจิตรกรเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะยังมีชีวิตหลงเหลือมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยายังไม่ตายหมดเพราะฉะนั้นการวาดภาพเหล่านี้อาจจะเป็นภาพกากซึ่งขออนุญาตเอา เหตุการณ์ที่ตัวเองเคยเห็นมาใส่เอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีเรือสำเภาจีนนะครับนี่เรือสำเภานะครับที่แล่นใบไปค้าขายก็อยู่ด้วยนิดนึงนะครับ จากนี้ครับช่องหน้าต่างนี้เลยสูงขึ้นไปจนข้างบนสุดเป็นภาพเวฬุวันวิหารนะครับ ตรงกลางที่เห็นเป็นปราสาทสีทองเหมือนพระพุทธบาทสระบุรีเห็นไหมฮะ อันเนี้ยนะครับก็คือพระมณฑปในวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับซึ่ง สร้างขึ้นมาตั้งแต่ครั้งรัชกาลที่1รัชกาลที่3เองก็เคยเห็นมาโดยตลอดอันนี้เนี่ยเป็นสีทองทั้งหมด นี่คือโลหะปราสาทนะครับนี่คือโลหะปราสาทที่ช่างวาดเอาติดไว้ให้ด้วยนะครับโลหะปราสาทส่วนทางด้านซ้ายมือของโลหะปราสาทนะครับเป็นภาพพระวิหารด้านหน้ามีพระพุทธเจ้า ประทับอยู่เป็นสีทองทั้งองค์ อันนี้ก็คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขวามือ เป็นรูปพระสงฆ์ใส่จีวรสีทอง ทางซ้ายเป็นจีวรแดง สององค์ขวามือเป็นจีวรสีทองหนึ่งองค์นั่นก็คือพญาชมพูบดี พญาชมพูบดีออกบวชแล้วนะครับจริงๆแล้วก็ครองจีวรสีเดียวกันหมดนั่นแหละนะครับแต่ช่างต้องการวาดให้ผู้ดูอย่างผมจากอย่างท่านผู้ชมได้ทราบว่าอันนี้เป็นใครนะครับก็วาดให้พระพุทธเจ้าครองจีวรสีทองพญาชมพูบดีครองจีวรสีทองเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เป็นกุฏิต่างๆนะครับภายในเวรุวันวิหารนะครับเวรุวนาราม จากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ก็มาถึงตรงนี้ก็คือพระมเหสี นะครับพระมเหสีของพญาชมพูบดีนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับเราจะเห็น พระระเบียงคดเป็นรูปตัวยู พระระเบียงคดเป็นรูปตัวยูขาของตัวยูเป็นพระสาวกนั่งหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางตัวยูเนี่ยนะครับทำเป็นจั่วต่างๆตรงกลางลานนี้นะครับก็คือพระนางกาญจนเทวี พร้อมด้วยพระราชโอรสก็คือพระเจ้าสิริคุตราชกุมารนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้ขึ้นครองราชย์แล้วพระเจ้าสิริคุตราชกุมารจริงๆในภาพมองไม่เห็นเพราะจางไปแล้วเราเห็นชัดเจนแต่พระนางกาญจนเทวีมาเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอพระราชทานพญาชมพูบดีกลับคืนเมืองนะครับกลับคืนเมืองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงแสดงพระธรรมเทศนา โปรด พระนางกาญจนเทวีและพระราชโอรสคือพระเจ้าสิริคุตราชกุมารทั้งสองพระองค์ขอบวชด้วยในที่สุดก็บวชเป็นภิกษุณีกับพระภิกษุนะครับใครมาเจอพระเจ้าบวชหมดนะครับนี่ในฉากนี้นะครับแล้วก็ลำดับจากนี้ไปเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปต่ออีกนิดนึงนะครับยังไม่จบนะครับยังมีอีกนิดนึงแล้วเราค่อยแยกย้ายเจอกันอีกสัปดาห์หนึ่งต่อไป สถานที่สุดท้ายนะครับที่นำท่านผู้ชมมาชมนะครับหลังจากเมื่อสักครู่นี้เราชมในพระอุโบสถเอกเลิกเกิดไกลจะตายไปแล้วเนี่ยนะครับเอกเลิกจริงๆก็คือนี่ครับ พระพุทธรูป เลียนแบบพระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับแล้วก็ที่สำคัญป้ายนี้นะครับเขียนว่า Professor Jean Boisselier นะครับท่านผู้ชมครับภายในแท่นนี้เนี่ยนะครับ เป็นกล่องนะครับบรรจุอัฐิ ของศาสตราจารย์จอง บุสลิเย่ซึ่งถือว่าเป็นปรมาจารย์นะครับทางด้านโบราณคดีประวัติศาสตร์ศิลป์แล้วก็เน้นที่ศิลปะเขมรเป็นหลักเป็นปรมาจารย์ด้านศิลปะเขมรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบุคคลท่านนี้เนี่ยมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับประเทศไทยมากเลยศาสตราจารย์จองบูสเลเย่เป็นชาวฝรั่งเศสนะครับแล้วท่านก็จบปริญญาตรีทางด้านสถาปัตยกรรมแล้วก็วิจิตรศิลป์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็มาทำปริญญาโทต่อทางด้านโบราณคดีนะครับแล้วก็เน้นโบราณคดีของประเทศกัมพูชาคือศิลปะเขมรโดยตรงอาจารย์จองบูสเลเยไม่สามารถเข้าไปในเขมรได้เพราะมีการสู้รบเนี่ยท่านก็มาประจำอยู่ที่ประเทศไทยช่วยศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลสอน ประวัติศาสตร์ศิลปะเขมร ช่วย ศาสตราจารย์คุณหญิงไขศรีศรีอรุณซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นผู้สอนภาษาฝรั่งเศสในภาควิชาภาษาฝรั่งเศสที่คณะโบราณคดีสอนนักศึกษาดังนั้นเนี่ยท่านจึงมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะครับเป็นคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอยากจะกราบเรียนไม่มีคนไทยทราบเลยครับว่าอัฐิธาตุของศาสตราจารย์จองบูสเลเย่อยู่ที่วัดนางนองต้องเล่าเอาไว้นะครับเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านในประเทศไทยเนี่ยเยอะแยะมากมายแต่ไม่มีใครทราบว่าอยู่ที่นี่หรือถ้าทราบก็ไม่ได้มีการมาบังสกุลเลยอยากจะขอให้ตรุษศาสตร์เทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับเชิญลูกศิษย์ลูกหาของศาสตราจารย์จองบุสเลเยหรือไม่ได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาใครที่เรียนโบราณคดีประวัติศาสตร์ศิลป์ประวัติศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยได้อาศัยตำราของท่านเนี่ยนะครับในการเรียนรู้ทำมาหากินทั้งนั้นเนี่ยก็เชิญมา สงน้ำอัฐิมาบังสกุลอัฐิอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านศาสตราจารย์จองบุสเลเย่ด้วยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นอันสิ้นสุดกระบวนการนำชมนะครับวัดนางนองแห่งนี้นะครับก็ถือโอกาสนี้กราบลาท่านผู้ชม แล้วก็กราบลาอธิธาตุของท่านศาสตราจารย์จองบุสเลเยณที่นี้เลยนะครับสวัสดีครับ เอาละครับขออนุญาตเฉลยคำถามนะครับถามมาแล้วตั้งแต่ต้นรายการว่าวันนี้ผมเล่าเรื่องจิตรกรรมฝาผนังนะครับเกี่ยวกับพญาชมพูบดีนะครับและถามว่าในที่สุดท้ายเรื่องเนี่ยพญาชมพูบดีเนี่ยนะครับได้บวชหรือไม่ได้บวช คำตอบก็คือได้บวชครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับสวัสดีครับ กดไลค์กดติดตามนะครับเป็นแฟนเพจของรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองนะครับเราจะได้มีกิจกรรมอะไรต่างๆเยอะมากเลยเปิดตำนานกับเผ่าทองทองเจือครับขอบพระคุณมากครับ